สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิดีโอรีวิวตัวกล้องติดรถยนต์นะครับก็นี้จะเป็นกล้องแบบมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada เหมือนเดิมนะครับ ในราคา 899 บาท ตัวนี้เป็นรุ่น T850SE PRO นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวกล้องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยก็คือตัวกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ จะให้ดูกัน ตัวนี้หน้าจอ 4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ตัวกล้องหน้าก็ค่อนข้างที่จะแบบใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นตัวด้านหลังนะครับ เป็นแบบสัมผัสแล้วก็จอค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เป็นกล้องอย่างกับนึกว่ากล้องดิจิตอล ส่วนต่อมาเป็นส่วนของกล้องหลังนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลัง ใช้ติดด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจุกยางนะครับ ไว้ติดกับกระจกด้านหน้านะครับ ตัวนี้สามารถขันเข้ากับตัวกล้องหน้าได้นะครับ ต่อไปเป็นตัว อันนี้เป็นสายไฟที่ใช้ติดกับกล้องหลังนะครับ ค่อนข้างยาวมากนะครับ อันนี้เป็นสายไฟที่ใช้กับกล้องหน้าก็เสียบกับช่องด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็ต่อกล้องหน้า ก็สำหรับตัวนี้นะครับ จากรายละเอียดในตัว เว็บ Lazada นะครับ เขาบอกว่ากล้องตัวนี้นอกจากเรื่องหน้าจอ 4 นิ้วแล้วนะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยมีความละเอียดFull High Def 1920 x 1080 นะครับ แล้วก็มีระบบ ที่ช่วยให้ถ่ายภาพตอนกลางคืนสว่างนะครับ บางทีเราซื้อกล้องติดรถยนต์รุ่นอื่นมา บางทีเวลาถ่ายกลางคืนภาพก็อาจจะเบลอหรือไม่ชัดเจนนะครับ แต่กล้องตัวนี้เวลาบันทึกตอนกลางคืนเนี่ยภาพจะสว่าง แล้วก็เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีระบบ G sensor ก็คือมันจะล็อกไฟล์ทันทีนะครับ เมื่อเกิดการกระแทกหรือเฉี่ยวชนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมาเนื่องจากว่าใน Lazada นะครับ ตัวนี้มียอดคอมเมนต์นะครับใน Lazada เนี่ย 9,692 คอมเมนต์นะครับ ก็คือ คนที่จะคอมเมนต์ได้คือคนที่ซื้อถูกไหมครับ แสดงว่าคนที่ซื้อเนี่ยเยอะกว่านั้นค่อนข้างเยอะมากอาจจะหลายหมื่นนะครับ แสดงว่ากล้องรุ่นนี้เป็นกล้องที่ค่อนข้างแบบ popular แล้วก็ขายดีมากๆนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้เนี่ยเหตุผลที่ 2 เลยที่ผมรู้สึกประทับใจคือกล้องมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดู ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ให้ดูนะครับ ก็คือมันสวยมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่มากด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ อันนี้บอกแถมไว้ก็คือในส่วนของกล้องหลังนะครับ ถ้าใคร เคยอาจจะเคยอ่านเจอก็คือตัวเนี้ยเวลาเราไปให้ช่างติดตั้งครับ เราสามารถที่จะให้ช่างเนี่ยช่วยเหมือนกับว่าพ่วงระบบไฟเข้ากับตัวจอมอนิเตอร์ในรถยนต์ได้นะครับ ก็จะเหมือนกับว่าทำให้เวลาเราถอยหลังเนี่ยมันจะขึ้นภาพเป็นกล้องหลังนะครับทำให้เวลาเราถอยเข้าซองหรือถอยเข้าช่องอะไรเนี่ย มันค่อนข้างสะดวกขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะครับสำหรับใครที่แบบเป็นมือใหม่เงี้ยเรามีกล้องถอยหลังมันก็ค่อนข้างจะแบบสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ราคาไม่แพงแล้วก็รูปร่างหน้าตาสวยงามนะครับ แล้วก็การันตีเลยว่าดีน่าจะดีมากๆ เพราะว่าใน Lazada นี่คนคอมเมนต์แบบเกือบหมื่นนะครับ แสดงว่ายอดซื้อจริงๆเนี่ยน่าจะหลายหมื่น แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่description นะครับ ตัว Lazada ร้านนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ดูวิดีโอจนจบครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ